สวัสดีครับ วันนี้ Feelfree Kayak Fishing ก็ยังอยู่ที่เขื่อนเชี่ยวหลาน แต่วันนี้เรามาคายักตกปลากันที่ต้นน้ำเราจะพายไปในคลองครับ ระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยวจะตีไปเรื่อยๆ เพื่อหาปลาชะโดปลาช่อนเพื่อโดน <laughs> แต่ว่าจริงๆอ่ะวันนี้ ผมจะพายคายักขึ้นไปที่ต้นน้ำที่เป็นน้ำไหล เพื่อจะไปตกเกม UL แล้วก็เกม Finesse กัน เดี๋ยวเราพายกันไปครับ ดูว่าวันนี้จะเจออะไรบ้าง แต่รับรองว่าที่ต้นน้ำอ่ะมีสิ่งดีๆ รอเราอยู่แน่นอน ตามมาเลย โอ้ยอย่างนี้ไม่รอด เฮ้ย นี่ปลอดภัยกว่า โอเค ตุ้ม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  เฮ้ย ใส่ไหม น้ำลึกไม่กิน work อยู่นานตุ๊กตุ๊กตุ๊กกระสูบเชี่ยวหลานโอ้ตัวนี้ ท้องป่องเลย โอเคปล่อยแล้วนะครับ โอเคกระสูบไป อีกหนึ่งตัวครับ ชะโดที่เนี่ยถ้าตัวไซส์ขนาดนี้นะอยู่กันเป็นฝูงจริงๆเป็นฝูงใหญ่มากด้วย ไล่เหยื่อที่แบบ ตุ่มต่ำตุ่มต่ำต่ำโดนมั่งไม่โดนมั่ง นี่ครับ เห็นไหม ตัวใหญ่อยู่ข้างนอกกัดอยู่ข้างนอกแต่ตัวเล็กอะอยู่ในหญ้าหน่อย แต่ตัวใหญ่ไม่ทันตัวเล็ก ยังไม่โดนจริงๆแต่นี่ ไปที่นี่อุ้ย ต้องโดนตัวใหญ่สักที โอ้ยเหลือเบ็ดเงี้ยงเดียวแล้ว มัวแต่มองกระทิงอยู่กระทิงมันขึ้นมา โอ้ยมาเลย โอ้โห เอ้ย โอ้ย ก่อนทางขึ้นต้นน้ำครับ ตีไล่ตีชะโดมันจิบอยู่มันจิบเป็นแนวเลยเพราะนี่มีแนวสาหร่าย เป็นแนวสาหร่ายผมก็ไล่ตีแต่พอดีเมื่อกี้ กระทิงอ่ะมันอยู่ข้างหลังผมไม่ได้อยู่ข้างหลังดิตอนแรกอยู่ข้างหน้าแล้วมันก็เลยเนี่ยเป็นที่ไม้ล้มเนี่ยมันแหวกขึ้นไปผมก็มัวแต่มองกระทิงอยู่ แล้วตอนนี้กินตุ้มขึ้นมา แนวสาหร่ายครับเน้นตีจิบ ด้วยป๊อป อ่ะ สำเร็จ ตัวแรกก่อนทางเดินขึ้นต้นน้ำ เอาขึ้นแก่ง เอาคายักฝ่าแก่งขึ้นมาเลยครับ เราอาจจะเอาคายักเข้าไปให้ใกล้ที่สุดจนเราไม่สามารถจะดันคายักไปได้แล้วเราจะผูกเรือไว้ตรงนั้นครับแล้วเราก็เดินต้นน้ำเพื่อลุยไปตกปลากัน แต่ว่าตอนนี้พักก่อนเหนื่อยเมื่อกี้ฝ่าแก่งขึ้นมา 2-3 ลูก เวลาเราพักนะครับเราจะพักหลังโขดหินเห็นไหมครับว่ากระแสน้ำตรงนี้มันไหลไปเรื่อยๆแต่ว่าหลังโขดหินเนี่ยมันจะมีที่พักถ้าเราเลี้ยงเรืออยู่นิ่งๆนะครับเราจะอยู่หลังโขดหินพอดีนี่แหละครับจุดพักแรมของคายัก พักชั่วคราวเดี๋ยวไปต่อเวลาเราออกนะครับต้องออกขั้นกระแสน้ำต่อไป เดี๋ยวตั้งลำก่อน เราไปจุดหน้าครับอีกไม่ไกลจะเอาคายักขึ้นได้แล้ว เดี๋ยวไปเดินต้นน้ำลุยตกปลากัน สุดทางที่จะเอาคายักไปแล้วนะครับเพราะว่าต่อไปเนี้ยมันจะเป็น แอ่งน้ำลึกน้ำก็จะไหลช้าตรงเนี้ยเราจะตีปลาได้แล้วก็ใช้ คันพวก UL ก็ตอนนี้ก็เอามา DD Galaxy Marionette นะครับจะไปเหยื่อจึกเหยื่อยางซะหน่อย แต่ว่าก่อนที่เราไปต้องเตรียมให้พร้อมเนี่ยฝนเริ่มบางแล้วฟ้าเริ่มเปิดแล้วครับเดี๋ยวก็ ต้องถอดเสื้อนี่ออกเพราะมันร้อนแต่เดี๋ยวจะเอาเสื้อกันฝนเนี่ยใส่ไปแต่เสื้อกันฝนสำคัญมากต้องวางไว้ข้างบนสุดเพราะเวลาเปิดมาปุ๊บเนี่ยฝนไม่รอเราเราหยิบได้เลยแต่สิ่งที่อยู่ข้างล่างก็จะเป็นพวก อาหารครับมีข้าวกลางวันแล้วก็มีน้ำแต่เสื้อกันฝนเราจะใส่ทีหลังนี่ในนี้มีแฮชของรัว11ถึงแฮชมันจะกันน้ำมันมียางกันน้ำเวลาปิดนะครับก็จะ มีถุงกันน้ำมีดีๆถุงกันน้ำพวกนี้ผมก็จะมีพวก อาหารสำรอง นะครับจะเป็นพวกที่มันให้ พลังงานเร็วๆถั่วเม็ดธัญพืชอะไรเงี้ยเนี่ยรีดลมออกให้หมดก่อนบางคนใส่ลมมาเยอะๆมันก็ เกะกะ ใส่เข้าไป และนี่สำคัญมาก อะไรรู้ไหม first aid first aid first aid เครื่องปฐมพยาบาลนะเกิดอะไรขึ้นเราได้ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ first aid แล้วก็มีพวกยาฉีดไล่ทงไล่ทากนะไม่อยากบริจาคเลือดชั่วโมงนี้ ใจร้าย โอเคถุงกันน้ำม้วนรีดลมออกให้หมดแล้วพอม้วนลงมาข้างล่างนะครับ เราต้องคลิปด้านที่เราไม่ได้ม้วนนะเราม้วนลงนะเราคลิป ด้านบน นะครับมันจะกันน้ำ โอเคใส่นี่ลงไป แล้วก็ม้วน ถุงกันน้ำ รีดลมออก จะได้กันน้ำ 100% ปิด ปิดเนี่ยถุงกันน้ำฟรีรุ่น นี้พอมสันโนต ติดข้างบนด้วย คราวนี้ก็พร้อมแล้ว ตกปลา ต้นน้ำยังชีพในป่าได้อาหารพร้อมเครื่องปฐมพยาบาลพร้อมเสื้อกันฝนพร้อม ฝนไม่ต้องตกแล้วเดี๋ยวเราจะไปกัน โอเคครับปิดให้แน่นเดี๋ยวก่อนไปต้องผูกคายักก่อนเพราะเผื่อน้ำมา คายักจะได้ไม่ไปไหนโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันข้างบน
ขึ้นมาข้างบนนะครับ เนี่ย มีรอยสัตว์เดินนะครับ มีรอยสัตว์เดิน ก็ คนก็เดินตามรอยสัตว์นะครับเพราะว่ามันเปิดทางให้เราอยู่แล้ว มายากเลยวะเนี่ย โอเค ตรงนี้นะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วเพราะฝั่งนู้นเดินง่ายกว่า สไลด์จริงๆเลย ไป น้ำโล่งแล้ว เนี่ยตรงนี้มีแน่ๆมันเป็นวัง แต่ปลาพวงเป็นปลาที่ระวังภัยสูง ฉะนั้นเรา เท้าจะโดนน้ำ
ตามแล้ว
ตามปะ
ตาม
โอ้ โคตรแรงเลยโคตรแรงแรงจริง ตามมาแล้ว โอ้โห ตัวสวยมากเดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้คือปลามันอยู่ ข้างในมันเยอะ
ใช่
เดี๋ยวใช้น้ำก่อน มันอยู่ที่อ่าว
อืม
เป็นวังเยอะครับ แล้วถ้าเกิดเราลุยน้ำไปตีแล้วอัดตูมตูมตูมอะรับรองหนีทั้งฝูงขนาดตัวนี้กินนะ ยังมีตัวอื่นอะตามเข้าไป เป็นแถวเลย รอเป็นแถวตรงนี้สวยมากครับปลาพวง เหยื่อยาง leaf shrimp Geecrack leaf shrimp ครับเต็มปากเลย กินไม่ระแวงแรงดีมากเลยปลาพลวง โอเคพร้อมแล้วเว้ย <laughs> ไปแล้ว อย่างเร็วอะ โอเค เราขึ้นไปกันต่อว่าไงครับพาทิต
หลุดสิครับ
ได้อะไรมั่ง
ปะพวงครับผม
เป็นไงครับ ใช้ได้
สุดยอดใช้ได้เลย
ลุงคมไหม
ลุงคมเดินไปนู่นแล้วครับ
ลุงคมครับก็ นำทางอยู่ข้างหน้าครับลุงคมแกเป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่รู้หนทางเป็นอย่างดี ก็ไผ่ก็มาก่อนมากับลุงคมผมก็พายเรือตามมา เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปต้นน้ำครับขึ้นไปเรื่อยๆหาของดีของเด็ด
ใช่ ไปเรื่อยๆครับ
แล้วนี่เป็นไรเนี่ย มันโดนอะไร
เบ็ดง้างเบ็ดง้าง
เบ็ดง้างไหนดูดิ
เราใช้ single hook เพราะว่าหลีกเลี่ยงอุปสรรคใต้น้ำ ก็ปลาก็หลุดง่ายด้วยแต่ว่า
ครับตกต้นน้ำปลาพวงจะมี
ไม่เสียเหยื่อ
ในปากอ่ะจะมีกระดูกแข็งไว้คอยบดเหยื่อ
ของแข็งธรรมชาติที่เป็นรอยเพียบ
<laughs> อะไรครับ
รอยเท้า
กีบกระทิงกีบกระทิงกีบกระทิง
ติดกระทิง เรากำลังเดินสวนกับกระทิงนะครับ
โอเค เราเดินตัดเพื่อไปหาวังต่อไป ตามมากันนะครับ
เรียบร้อย เรียบร้อยนะสู
สูบใหญ่ เอาใกล้ๆ ได้ครับ คือข้อได้เปรียบเวลาใช้เหยื่อยางนะครับเหยื่อยาง leaf shrimp อ่ะมันโรยหางมันจะสะบัดลง เมื่อกี้อย่างที่เห็นนะตีลงไปอ่ะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยคือหางมันโรยอยู่แล้วก็เลยฉวยเลยครับปลาพวงตัวน้อย นี่ก็บอกครับเวลาตกปลาตามวังไม่อยากให้ตื่นเนี่ยสองตัวพร้อมกันเลย
แต่ว่า
นะครับ
เป็นกระสูบครับผมมาแย่งฮะ
ได้สองตัวพร้อมกัน โอ้โหใช้ได้เลย เดี๋ยว
ปล่อยแล้วครับกระสูบน้อย โอ้ยไหลไปแล้วไหลไปนู่นไหลไปนู่นแล้วไหลไปนู่นแล้วโอ้ยลงแกงมาแล้วครับ
นี่ leaf shrimp เหมือนเดิม leaf shrimp leaf shrimp จังหวะโรยลงไปก็เสร็จอ่ะโอเค แล้วปล่อยปลานะฮะ ให้หัวมันหันขึ้นน้ำน้ำไหลลงมาออกซิเจนได้ผ่านเหงื่อแล้วปล่อยริมๆให้ว่ายออกไปเอง นะไปแล้ว โอเคเราไปจัดตัวต่อไป
เฮ้ยกำลังพูดเลย
กินหมดนะ โอเคใจเย็นอู้ ตกไปฟิตเนสนี่ก็ ใช้ leaf shrimp แต่คู่กับ Fireboy ตัวนี้ก็ Fireboy ของ Geecrack เหมือนกันเป็นผู้ นะครับเป็นหัว jig มีผู้ กระสูบเชี่ยวหลาน โอเคไปนู่นละแต่นี้ปล่อยแล้วกัน สู่ต้นน้ำ โอ้โอ้โอ้ไปแล้ว อ่ะโอเคแล้วมาดูแอคของ Leaf Shrimp กับ Fireboy Fireboy อย่างที่บอกไปครับก็เป็นหัว jig คู่ยางของ Geecrack นะครับเป็นตัวเล็กๆประมาณ1กรัมกับอีก 1.8 กรัมนะครับแล้วก็มี ร่วมกับ Leaf Shrimp จังหวะที่มันลง ครับ มันจะเป็นจังหวะ jerk เรา jerk มันปุ๊บมันพุ่งขึ้น แต่ว่ามันจะโรยตัวลงช้าลงเพราะว่ามีตัวนี้ครับคอยถ่วงไว้ถ้าปกติเหยื่อ jig อะหัว jig อะมันจะลงดิ่งทันทีเลยแต่เนี้ยมีตัวผู้แล้วก็มี ฟอยล์พวกนี้ครับคอยต้านน้ำมันจะลงช้าลงนะครับกับหัวหางของ leaf shrimp ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งเวลาเราตก ต้นน้ำนะครับ โอเค ลมมาแรงแล้ว เมื่อกี้ลุงคมบอกปะกลับได้แล้วเพราะเลยเราต้องนั่งเรือหางยาวนะครับแล้วผมก็ต้องพายเรือคายักออกไปข้างหน้าก็ไปเจอกับลุงคมข้างหน้า วันนี้ลุยป่ากันสุดๆเลยครับก็ได้ทั้งปลาในคลองแล้วก็เข้าไปในห้วยต้นน้ำ ไฮไลท์อยู่ที่ปลาพลวงขนาดนี้โลกว่าๆสีทองสวยมากเลยผมชอบมากเลยงานเนี้ยตกได้ leaf shrimp เหยื่อยางเผด็จศึกปลาพลวงต้นห้วย โอเค คายัก Feelfree Fishing วันนี้ก็ต้องจบลงแค่นี้ที่เขื่อนเชี่ยวหลาน แต่คราวหน้าจะไปที่ไหนต้องติดตามครับ ก็จะมีเทคนิคต่างๆ เกี่ยวกับ kayak fishing แล้วก็การตกปลาที่สนุกๆมาให้รับชมกัน แต่วันนี้ต้องไปก่อน แดดออกฝนตกแดดออกฝนตกไม่รู้อะไรแล้ว ต้องไปแล้ว